จงออกไปทำทำดีกับนะโม ไม่ออกไปทำความชั่วจะนะโม อย่ามัวเกเรให้เสียเวลาเล่งทำดีทำดีได้ไปสวรรค์ เจ้าตือเจ้าจอนะโมเร่งไปสู่แดนมหัศจรรย์ทันใดเร็วเข้าดีไปไปกับนะโม นะโม
ตอนมิตรแท้จริงใจไม่หลอกกัน
ได้แป๋วแหววช่วยพวกเราที
เฮ้ยจะช่วยทำไมแป๋วแหววทนมานานแล้ว
ทำไมแป๋วแหววพูดแบบนี้ล่ะ เราเป็นเพื่อนกันนะ
ใครเพื่อน จอมมารแบบข้าไม่มีคำว่าเพื่อน
ฮะจอมมาร
นะโม ป่วน
ปวน
จอตือมาช่วยแล้ว
เฮ้ยจะมาช่วยเหรอแกสองตัวเอาพลังมาจากไหนปล่อยพลังหมดไปแล้วนี่
อย่าบอกนะว่าที่จริงแล้วแป๋วแหววก็คือ
<laughs> รู้ก็สายไปซะแล้ว <laughs> ข้าคือจอมมารแห่งความชั่วร้าย <laughs> ข้าเบื่อเต็มทีแล้วที่จะต้องแปลงกายเป็นแมวแอ๊บแบ๊วแบบที่พวกทาสแมวอย่างพวกเจ้าต้องการ
แล้วเจ้าต้องการอะไร
ข้าก็ต้องการให้เจ้าทำความชั่วไง
ฮะ
พลังสะสมแห่งความชั่วจะได้ครอบงำจักรวาลนี้
แต่เจ้าก็ทำไม่สำเร็จ
เพราะนะโมกับป่วนน่ะมีสติ คิดแต่ความดี เจ้าทำร้ายเด็กดีที่มีจิตใจบริสุทธิ์ไม่ได้หรอก เฮ้ยหงุดหงิด ก็เพราะมีตัวช่วยแบบพวกเจ้าไง แผนหลอกล่อให้เด็กทำชั่วของข้า ก็เลยต้องพลาดทุกรอบ มามาอยู่ในมิติมหัศจรรย์ แต่อยู่ในขุมแห่งความชั่วไปกับข้านี่แหละ <laughs> เจ้าจงตาย นี่แน่ เจ้าหมูเจ้าลิงน่ารำคาญทำยังไงดี
เอองั้นเรามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ นะโมจงคิดสิ่งดีนะโมจงทำความดีละชั่วให้เกิดสิ่งดีตั้งสติตั้งนะโมนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
เฮ้ยมาทำไมเนี่ย นางฟ้าแห่งคุณธรรมความดี
ก็มาหยุดยั้งเจ้าไง หยุดยั้งไม่ให้เจ้า ดึงเด็กพวกนี้ไปทำความชั่ว
เฮ้ยเจ้าหยุดข้าไม่ได้หรอกแม่นางฟ้าแสนดีของพวกเด็ก
<laughs> จริงหรือจอมมารแห่งความชั่ว โอมเพียง
โอ้ยแสบตาเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะแม่นางฟ้าแสนดีของเด็กๆข้าจะไม่มีวันให้เจ้าเด็กดีพวกนี้ กลับไปเล่าเรื่องในมิติมหัศจรรย์นี้แน่นอน ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาคืน
ตอนนี้พวกเจ้าปลอดภัยแล้ว
ที่แท้แป๋วแหววก็คือจอมมารที่อยู่กับเรามาตลอดเวลาเลยเหรอเนี่ย
อืมใช่แล้วมารความชั่วที่อยู่ใกล้ตัวเราตลอดเวลา อยู่ที่เราจะใจอ่อนทำความชั่วตามพวกมันไหม อืมมิตรแท้แบบแป๋วแหววก็กลายเป็นจอมมารที่คอยหลอกล่อให้เราทำชั่วตลอดเวลา ช่างผิดหวังและก็เสียใจมากๆเลยครับคุณนางฟ้าสติเท่านั้นที่จะช่วยให้เราปลอดภัยจากความชั่วได้ ขอให้ธรรมะคุ้มครองพวกเจ้าทุกคน เด็กๆคะ ตอนนี้ทั้งสี่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก พวกเรามาช่วยให้นะโมและเพื่อนๆกลับสู่โลกมนุษย์ และมาบอกเล่ากรรมแห่งความชั่ว และบุญแห่งความดีให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ